อุเทตยานจาคุมาเอกาลาชาฮาเลสวาโนปัทเวปภาโสทังตังนมัสสิฮาเลสวาณังปัทเวปภาสังตย์จะโคตาวิหาเลมุทิวสังแยปรามนา Weta kusapatte memo jammang parayantu nama du ko tanang nama Tiia nama Wimo tanangam Bimo ti mangsa so peritaang kataamo caraati peyan ja

Wimotanang nama Wimoiyahi mangsa perintah katatawa Malwa semakkah payeih Puttha Poga นาทินาอทปัญจะลิกตาอุปาทิตาสิระวันโตสัญญตาพระมจาริโนยทาัทพงกระมิดใชปัญดิโตรมาวสังโซม อิยังเอตังอน,นุสรางมาจุจอริยธรรมเมธิตโตนโรอิเทวนังปะสัมสันติเปตจะสักเทปโมรจติปิอิติปิโสภควายามราชานุ ท้าวเวสุวรรณโนมรณนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขาพันตาพัทธปุริตโตเวสสุทุสสพุทธังอระหังพุทโธท,ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ